เถาะ พศสองห้าศูนย์หกอายุหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองจ้ะ จะเดินทางจะไปไหนอารมณ์ดี เออนะคะจะไปทำสวยจะเดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยวหรือมีคนมาหาต้นสัปดาห์ดีอุ้ยประตูเงินเปิดจ้ะ รถใหม่เงินก้อนใหญ่เดินทางไกลไปต่างประเทศต่างแดนหรือมีคนมาหาลูกเต้าทำให้ปลื้มขอให้ใบสุดท้ายขึ้นมาดีนะถ้าดีนี่แบบเลิศเลย อ่ะดีจ้ะ ใครจะปิดหนี้ อยากจะมีกระดิ่งมาแตะติ้งติ้งติ้งเดี๋ยวต้องไปหามาแล้วใครจะปิดหนี้ มีโอกาสปิดหนี้ได้สำเร็จ ไพ่ปิดหนี้จากไพ่ใบสุดท้ายผู้หญิงเก่ง แต่อย่าข่มผัว <laughs> นะคะ ปิดหนี้ได้สำเร็จสร้างหนี้ได้สำเร็จเจอปัญหาจะแก้ไขแล้วจัดการได้เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งช่วยหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ตัวคุณนั่นแหละ เป็นโอกาสดีได้เงินก้อนใหญ่ใครบริหารชีวิตดีจัดการทุกอย่างดีมันหมายถึงความร่ำรวยอยู่ในตอนนี้ แต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเพราะความใจใหญ่เพราะความใจโตหรือเพิ่งซื้อของชิ้นใหญ่ คุณจะจัดการ เรื่องปัญหานั้นได้ เออหนี้สินก็เคลียร์ได้จ่ายได้ทุกบิลเหนื่อยหน่อยนะสัปดาห์นี้ ซื้อลอตเตอรี่ติดเอาไว้หน่อยเนาะ นะคะ มีดวงเดินทางโยกย้ายปรับตำแหน่งเปลี่ยนอาชีพ มาเป็นนายตัวเองก็ได้อาชีพที่โดดเด่นนะอาชีพเกี่ยวกับการแปรรูปอาหารการเกษตรโดดเด่น การทำงานแดนไกลหรือทำกับลูกเต้าคนในครอบครัวก็ได้ ดวงมันบอกเลยนะว่าคุณน่ะไม่เคยคิดจะหยุดนิ่งหรอก ไม่เคยคิดจะหยุดพักหรอกจะต้องหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลาเอาเข้าไปสิจะเหนื่อยยันแก่เลยเหรอ รวยแค่ไหนถึงเรียกว่ารวยไม่มีหนี้ถือว่ารวยแล้วอย่าสร้างหนี้เพิ่มเลยนะไม่ต้องไปกังวลกับลูกเต้าเยอะเพราะหลายๆคนเนี่ยกำลังคิดจะสร้างเพื่อลูกจะซื้อที่จะซื้อบ้านจะสร้างบ้านหลังใหญ่กว่าเดิมเพื่อลูกเพื่อเต้าเนาะคนมีคู่อยู่แล้วรักจะไม่ค่อยหวานอยู่กันแบบเพื่อนบางทีหลายๆคนก็จะแอบข่มแฟนไปหน่อย คนโสด จริงๆคุณมีดวงพบรักนะ นะจ๊ะ เออสู้ๆเนาะภาระเยอะจ้ะอายุขนาดนี้ยังไม่ทิ้งภาระให้กับตัวเองแต่หลายๆคนลูกเต้าบริวารเขาก็ดีนะเขาก็ช่วยเหลือ support เราได้ส่วนหนึ่งเนาะมีโอกาสพบรักจ้ะ มันยังไงดีล่ะถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพคุณจะแข็งแรงขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องสายตาความดันกับอาการแพ้นิดหน่อยหลายๆคนเนี่ยมีโรคร้ายมีโรคที่เรื้อรังมีโรคที่รักษาไม่หายแต่คุณดูแข็งแรงอ่ะดูไม่ออกเลยว่าคุณป่วย เออไพ่ป่วย ใจถึงพึ่งได้อ่ะไพ่แข็งแรงอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ ดีจ้ะ รับพลังบวกไปนะไพ่สองใบเนี่ย มีโอกาสรวยนะจะรวยมากรวยน้อยก็ว่ากันไปเนาะบางคนรวยเยอะแต่หนี้เยอะ เออเก็บเงินสดเอาไว้เยอะๆนะจ๊ะ ของก็พอถึงเวลาต้องใช้ต้องจ่ายมันก็ขายยากนิดนึงอามาต่อนะคะ นะมาต่อคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งแปด กระต่ายพระพุทธเจ้านะคะอายุสี่สิบเก้าย่างห้าสิบจ้ะ ประตูงานเปิดโอ้คุณเป็นคนใจดีไพ่ใบนี้คือไพ่เทพีโชค ถ้าคุณดูแลพ่อแม่ลูกเต้าดีนี่ดีเลยนะเป็นไพ่ที่ถือว่าวาสนาดีบุญเก่าทำมาดีบางคนเนี่ยมีโชคเรื่อยๆไพ่ตัวเองดีนะแต่จะเดือดร้อนเพราะใครหรือเปล่าล่ะ ประตูเงินประตูเงินปวดหัวเรื่องค่าใช้จ่าย บางทีเดือดร้อนเพราะคนรอบข้างเดือดร้อนเพราะคนใจใกล้ชิด นะคะเนาะความใจดีจะเป็นเหตุนะเนี่ยบุญเก่าทำมาดีวาสนาดีแต่จะเครียดเรื่องของคนอื่นลูกเต้าบริวารงานเยอะด้วยช่วงกลางสัปดาห์คือช่วงวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดนี่ปวดหัวนิดนึง คุณเป็นคนทำอะไรช้าๆอืดๆเอื่อยๆด้วยต้องกระตุ้นตัวเองนิดนึงนะ โดยเฉพาะคุณที่เป็นลูกจ้าง นะส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการบางทีมันหาได้เยอะมันก็จ่ายได้เยอะยอดขายจะอืดๆหน่อยนะสัปดาห์นี้ต้องกระตุ้นนะคะตำแหน่งครอบครัวคนรักเป็นยังไงได้ไพ่เดอะฟูล บางคน ก็อยากโสดบางคนก็ต่างคนต่างอยู่บางคนก็มีความสุขกับลูกกับเต้ากับเพื่อนฝูงก็แฮปปี้ดีเอ๊ะหรือจะมีแฟนเด็กดีล่ะ <laughs> นะคะตำแหน่งครอบครัวคนรักขึ้นมาแบบนี้พี่หวานก็จะบอกว่า ถ้าโสดมีโอกาสพบรัก แต่อาจจะเป็นรักที่อยู่กันแบบเพื่อนคุยกันแบบเข้าใจต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่แฮปปี้ แต่ถ้าคาดหวังเมื่อไหร่บางทีก็แอบเหนื่อยคนมีคู่บางคนก็ให้อิสระกับแฟนมีแฟนเหมือนมีลูกอะแต่บางทีคุณก็จะบ่นเยอะปวดหัวนิดนึงเนาะ ลูกเต้าก็เป็นไปตามวัยแต่บางทีหวังพึ่งพาใครมากก็ไม่ค่อยได้ เป็นแบบนั้นไหมเนี่ย <laughs> นะคะอ่ะ สัปดาห์นี้จะได้เที่ยวหลังจากที่ปวดหัวเครียดเครียดกังวลใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ปลายสัปดาห์ได้เที่ยวสิบสอง สิบสามเนี่ยดูสิปลดล็อกตัวเองเป็นอิสระไปท่องเที่ยวเดินทางไปหาของอร่อยไปไหว้พระทำบุญมีคนมาหาหรือจะไปกินเด็ก <laughs> นะคะเออน้องหมาน้องแมวตัวใหม่ก็จะมีเข้ามาด้วยสำหรับหลายๆคนเนาะ นะเปลี่ยนงาน มีดวงเปลี่ยนงาน จะทำได้นานหรือเปล่ากำลังจะคิดเป็นนายตัวเองอันนี้อยากทำหลายอย่าง <laughs> นะคะ นะแต่จริงๆถ้าให้ถูกโฉลกตามจังหวะเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคุณโฉลกกับเรื่องอาหารการกินนะของสวยของงามของผู้หญิง นะจ๊ะ อะไรเสี่ยงๆระวังนิดนึงนะ เพราะในนี้มันขึ้นว่าบางทีชีวิตมันก็คือการเสี่ยงแต่มันก็ถึงจังหวะที่บางทีมันจำเป็นต้องเสี่ยงเพื่อเงินเสี่ยงเพื่อครอบครัวต้องเสี่ยง เนาะ แต่ต้องตั้งใจด้วยนะถ้ากู้เงินมาลงทุนทำอะไรอันนี้ต้องคิดให้ดีต้องเตือนนิดนึงเพราะว่าบางทีมันยังไม่ได้กำไร นะคะ จะใช้จ่ายตามใจนะสัปดาห์นี้ จะพบรักแดนไกล เออนะคะ เนาะสู้ๆนิดนึง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ช่วงกลางสัปดาห์อาจจะปวดหัวนิดนึง ค่าใช้จ่ายจ่ายเก่งจ่ายไหว ปวดหัวเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ก็มีให้จ่ายเรื่อยๆ โดยเฉพาะอะไรที่ชอบ อะไรที่อยากได้ อะไรเพื่อลูกเต้าเพื่อครอบครัวเนี่ย คุณจะทุ่มเทให้มากเป็นพิเศษนะจ๊ะ ใครที่เพิ่งเปิดร้านใหม่ ค้าขายธุรกิจอะไรใหม่ๆ ต้องใช้เวลาเรียนรู้มันให้มากขึ้นกว่านี้ เนาะ สู้ๆจ้ะ มาต่อจ้ะ ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ดวงดีด้วย ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ซื้อจะเสี่ยงโชคสัปดาห์นี้ได้ ต้นสัปดาห์กับปลายสัปดาห์นะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าสามศูนย์ อายุ สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด จ้ะ อ๋อ น้ำหนักขึ้น หัวเข่าขาจะมีปัญหานะ พศเมื่อกี้นะ สองห้าสามศูนย์ อายุ สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด ประตูงานเปิด ประตูใจเปิด ประตูเงินเปิด แต่ว่าเปิดแบบว่ามีจุดรั่วไหล ค่าใช้จ่ายเยอะหมดไปกับการเดินพาทาง ประตูรักก็เปิดเป็นไพ่บุคคล สัปดาห์นี้คุณจะเกี่ยวข้องกับบุคคลทั้งอายุมาก อายุน้อย นะ แต่คุณได้ไพ่เด็กเนาะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ ถ้าคิดแบบเด็กๆ ก็จะไม่ค่อยดี ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทอง เพราะมีโอกาสที่หลายๆคนจะใช้เงินแบบไม่ค่อยคิด นะคะ น่ารักใจดี มีโอกาสที่หลายๆคนจะพบรัก จะเจอคนเข้ามาเนี่ย ตกตำแหน่งครอบครัวคนรักด้วย คนค้าขายก่อนเนาะ คนค้าขายต้นสัปดาห์ จะขายไม่ค่อยดี ขายได้น้อย ขายได้เรื่อยๆ ปลายสัปดาห์เป็นจังหวะดีเรื่องของการค้าการขาย รวมไปถึงการดีลงานเจรจางานขอความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะเป็นงานแบบไหนทุกกรณีไพ่ผู้ชายมาตบท้ายบางทีผู้ชายคนนึง บางทีผู้หญิงคนนึงลักษณะคล้ายผู้ชายได้เหมือนกัน จะไปพูดคุยดีลงานโอเค ไปสมัครงานมีโอกาสได้งาน เป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถเผลอๆได้อัพเงินได้อัพตำแหน่งด้วย นะคะ เนาะ ความรัก พร้อมหรือยังอ่ะเรื่องรักเนี่ย เนาะ ระวังแฟนชาวบ้านเข้ามาจีบนะ แต่ในดวงมันขึ้นว่ามีโอกาสที่คุณจะพบรัก แต่ถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่อยู่แล้ว ในนี้ก็บอกว่า รักษาไว้ให้ดี ผู้ชายคนหนึ่ง support ผู้ชายคนหนึ่งช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนในครอบครัวพี่ชายก็ได้ ความรักยังมั่นคงดีอยู่ แต่ตัวคุณจะรู้สึกว่า ไม่มั่นใจหวาดระแวงนะคะ จะมีความลับกับแฟนนะ หรือกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง นะจ๊ะตัวเองมันยังไงจ๊ะ ถ้ามีปัญหาอยู่ต้องใจเย็นๆเนาะ ในนี้มันขึ้นว่าดวงแคล้วคลาดปลอดภัย มีดวงเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนไปพูดจาเจรจางานไปเที่ยวไปพักผ่อนได้ ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์นี้ยาวไปเลยนะคะ มาต่อจ้ะ นะ สุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดีนะ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม คุณที่เกิดพศสองห้าสี่สอง อายุ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ประตูปิด ใจปิด งานปิด ไพ่ใบเนี้ย เหมือนไพ่ introvert อะไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากให้ใครมายุ่ง แต่เด่นและดีสำหรับนักบวช นักปฏิบัติ นักเรียน นักวิชาการ แต่ไม่ชอบมายุ่งกับใคร แล้วคุณรู้สึกเหมือนใครๆก็ไม่เข้าใจคุณด้วย เลือกงานบางคนอะใครสอนงานใครบอกงานก็ไม่โอเค อันนี้ไม่ได้นะ ถ้าเป็นอย่างที่พี่หวานบอกคุณต้องปรับปรุงตัวเองเนาะ ถ้าคนค้าขายเนี่ยยอดขายจะนิ่ง ถ้าเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าต้องใจเย็นต้องรอ รอข่าวรอเวลารอเดินทางไปต่างประเทศ เอ๊ะยังไง เดี๋ยวรอดูซิ ต้นสัปดาห์มันขึ้นรอ ไม่ได้เสียหายอะไรนะ <laughs> ประตูเงินเปิดจ้ะ ดูภาพไพ่บรรยายทุกอย่าง ประตูเงินเปิดเนี่ย ดูสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค แต่จะรับหรือเปล่าเนี่ย ขนาดนางฟ้าเทวดาเอาของกิน เอาของมาให้ ตัวเองยังปฏิเสธเลย จะมีคนยื่นโอกาสดีๆมาให้ จะมีโชค จะได้เงิน จะได้ของ จะได้ลาภปาก นะคะ จังหวะช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย วันที่ไม่กลางสิ เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่โอเคนะ จะได้กินของอร่อย หลังจากที่เฉาๆอะเนาะ เออ มีดวงไปทำสีผมใหม่ด้วย ซื้อเสื้อผ้าใหม่ด้วย เตรียมตัวจะไปเดทหรือออกงานอะไรนะคะ ตำแหน่งครอบครัวคนรักเลิศจ้ะ ข้อที่หนึ่ง ไพ่รอ ไพ่เรียน ไพ่เบื่อ ไพ่สำเร็จ ไพ่สมหวัง ไพ่คนช่วย ต่างประเทศต่างแดน สัปดาห์นี้คุณจะได้รับความสำเร็จ ได้โอกาสดี ถ้ารอไปสมัครงานจะได้ รอผู้ชายจะได้ รอเงินจะได้ รอไปต่างประเทศมีโอกาสได้ด้วย จะมีคนช่วยเหลือนะ เป็นไพ่ผู้ชายทั้งสองใบเลย แต่อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นจะไปสมัครงาน จะเดินวีซ่า ทำเรื่องเอกสารนะคะ จะทำอะไรก็ตามให้ลุยเลยจ้ะ ตัวเองเนี่ยแหละ มันเสียเพราะเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอ่ะ เราก็ต้องเปิดใจ รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง และรู้จักอดทนด้วยถึงจะดีนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานด้วย โสดจะพบรัก คนในครอบครัว support ช่วยเหลือนะคะ มีแฟนอยู่แล้ว รักษากันเอาไว้ให้ดีนะ เออ อย่าไปทะเลาะกัน ถือว่าเป็นคู่ของคุณเนี่ยแหละ ถ้าโสดจะพบรักนะคะ ใครที่กำลัง อันเนี้ยมันขึ้นอย่างหนึ่ง ถ้าใครที่ตั้งใจทำงานขยันอดทน ปรับปรุงตัวเอง เรียนรู้พัฒนาตัวเอง เป็นจังหวะดีเรื่องงานเรื่องเงิน โอกาสดี ผู้ชาย support ช่วยเหลือ คนช่วยเหลือ หรือยอดขายจะดีขึ้นแบบ ไม่คาดคิดเลยแบบปาฏิหาริย์นะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยก็รอรับทรัพย์ รอรับข่าวดี รอรับโอกาสจ้ะ สัปดาห์นี้ ไพ่ดีไม่ต้องพูดเยอะ แต่สุขภาพเนี่ยต้องระวังหัวเข่านะคะ ระวังผื่นแพ้คันเนาะ ระวังไม่ค่อยสบายตัวช่วงต้นสัปดาห์ แต่หลังจากนั้นแข็งแรงดีจ้ะ มาต่อจ้ะนะคะ เอ่อ รักแดนไกลมีโอกาสลุ้น ลุ้นเหมือนกันนะ รอคนมากินข้าว รอคนมาเลี้ยงข้าวก็เป็นโอกาส แต่หลายๆคนเนี่ยยังคิดถึงรักเก่า ยังคิดถึงคนเก่า จริงๆคนเก่าก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ด้วยเหมือนกันเนาะ เออ อย่าปฏิเสธ เปิดใจ แต่ถ้ายังไม่ได้สนใจในเรื่องรักให้โฟกัสเรื่องงาน เพราะมันหมายถึงโอกาสจะสมัครเรียนนะคะ จะ จะต่างประเทศต่างแดน สมัครหรือไปสอบชิงทุนสอบรับราชการหรือไปชิงตำแหน่งอะไรกับใครให้คุณลุยเลย นะคะ แบ็คดี ความสามารถดี มีโอกาสสมหวังจ้ะ ไม่มีแบ็คคุณก็มีโอกาสสมหวังจากความสามารถของคุณเนี้ยแหละ เนาะ เออ ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลาย พวกรู้เยอะทั้งหลาย เอาความรู้มาใช้กล้าๆหน่อย เออ นะคะ มาต่อจ้ะ คุณที่เกิดพศสองห้าห้าสี่ อายุ เจ็ดสิบสาม ย่าง เจ็ดสิบสี่ และ สองสี่เก้าสี่ อายุ สิบสาม ย่าง สิบสี่ ค่ะ ฟังแทนลูกหรือเปล่า ประตูใจเปิดไหม เปิดจ้ะ ไพ่เดวิลมาเนี่ย มันเป็นไพ่แห่งความโลภ ความลุ่มหลง การเอาแต่ใจ ติดเกมไหมเด็กๆ คุณปู่คุณย่า อายุเยอะแล้ว เอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า นะคะ สุขภาพก็ต้องระวังนะ ไพ่แบบนี้บางทีต้องระวังเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้ออักเสบ ช่องท้อง เต้านม อวัยวะ สืบพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ นะคะ เราก็ต้องระวังจะถูกหลอกเพราะคนอื่นด้วย อย่าเอาแต่ใจนะจ๊ะ เด็กๆทั้งหลายเนี่ยแหละ อยากได้อะไรต้องได้ไม่โอเค ประตูเงินเปิด ประตูราชินีเหรียญทองเนี่ย ไพ่เศรษฐี อยากได้อะไรต้องได้ อยากซื้ออะไรต้องซื้อ ต้องงองแงกับแม่ให้ได้หรือแบบไหนนะคะ ใบสุดท้ายประตูเปิด <laughs> เอาแต่ใจแต่ก็มีคนตามใจสัปดาห์นี้เอาสุขภาพก่อน มีดวงที่จะไม่สบายเจ็บอดอดแอดเนาะ ไปซื้อยามากินเอง ระวังมากเป็นพิเศษช่วงต้นสัปดาห์นะคะ นะ เด็กๆ ตำแหน่งเงินดี ตำแหน่งครอบครัวดีแล้วกัน ถ้าเราเอาแต่ใจเนี่ยก็มีคนตามใจ หรือถ้ารู้สึกว่าอยากจะง้อใครกับคนในครอบครัวก็ง้อเขาสักหน่อยก็ได้ แต่ถ้าคุณเอาแต่ใจบางทีคุณปู่คุณย่าดูดีๆนะ เด็กๆคนในครอบครัวเขาก็ตั้งใจจะเอาเอาอกเอาใจเราดีนะ ทำนู่นทำนี่ให้เราเหมือนกันนะ เราก็อย่าเอาแต่ใจจนมากเกินไป ยกเว้นป่วยอยู่เนาะ เออ นอกนั้นไม่มีอะไรจะดูแลสุขภาพเนาะ เงินทองก็โอเค ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยระวังความโลภ ระวังถูกหลอก ระวังความอยากได้จะทำให้สร้างปัญหานะ หรือทะเลาะกับคนที่คุณรัก อ่ะ ครบจ้ะนะคะ มาต่อนะ เอาเลข เอาสีก่อนนะคะ สีเอาไพ่ The Sun The Sun มาเนี่ย พี่หวานก็ให้สีเหลืองนะ ความโชคดี เงินก้อนใหญ่ การเดินทางไกลต่างประเทศต่างแดน เป็นจังหวะที่กำลังมาแล้วนะคะ นะ การทำบุญเสริมดวง เอาไพ่ดวงแข็งไปนะ ดวงแข็งแก้ไขได้ทุกปัญหา จะจากคนอื่นหรือตัวคุณเองก็ได้ ทำบุญกับอะไรนะคะ ทำบุญกับน้องหมาน้องแมว ทำบุญร่วมไถ่ชีวิต ได้ทุกกรณีเลย แต่ที่สำคัญดูแลบริวารคนในครอบครัวของเราให้ดีด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เลขจ้ะ เลข ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หนึ่งสี่ จ้ะ ติดแปดไปด้วย